กระเป๋าสตางค์ใบยาวหนังวัวรุ่นแม่นางกวักแม่นางกวักจะมีพุทธคุณกวักเงินกวักทองกวักโชคลาภเสริมตำแหน่งหน้าที่การงานผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ค้าขายดีเรียกเงินเรียกลูกค้าพุทธคุณด้านในใช้วิธีการปั๊มโจมอายุการใช้งานประมาณสิบปีรุ่นนี้เรารับประกันหนังแท้ลงยันพลังตัวเลขชุด สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า ยันคาถาและยันพลังตัวเลขสิบหกตัวพุทธคุณทั้งหมดจะเสริมในเรื่องการเงินการงานโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองจี้ดึงดูดเงินทั้งด้านในและด้านนอกลงยันพลังตัวเลขเก้าตัวชุดคู่เลขมหามงคลแห่งโชคลาภเครื่องหมาย infinity และสัญลักษณ์เครื่องรางดึงดูดเงินสายคล้องสามารถถอดเก็บได้ตัวจัดซิปด้านนอกลงยันพลังตัวเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองชุดคู่เลขมหามงคลแห่งโชคลาภสัญลักษณ์โลโก้ดวงตาราแห่งเทพเจ้าสัญลักษณ์ดึงดูดเงินสากลกระเป๋าสตางค์ทุกใบผ่านพิธีปลุกเสกออกแบบตามศาสตร์ฮวงจุ้ยและศาสตร์ญี่ปุ่นผสมผสานกันลูกค้าทุกท่านที่รับกระเป๋าสตางค์ของเราไปจะได้เคล็ดลับเปลี่ยนดวงทางด้านการเงินและหลังจากนั้นเราจะมีเคล็ดลับเสริมซึ่งเป็นเคล็ดลับเสริมการเงินและโชคลาภตามศาสตร์แห่งญี่ปุ่นสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาในเรื่องของพื้นดวงมีลูกค้าหลังจากที่ใช้เคล็ดลับของเรากลับมารีวิวนับพันท่านกระเป๋าสตางค์รุ่นนี้ราคาใบละ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า บาทรับประกันหนังแท้ฟรีค่าจัดส่งไม่ว่าวิธีการโอนเงินหรือเก็บเงินปลายทางถ้าใช้เป็นวิธีการโอนเงินมีของแถมแทนคำขอบคุณให้